ในช่วงปี พ.ศ. 2564 ที่ผ่านมา เป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวในวังหลวง โดยเฉพาะเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีที่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจและเกาะติดสถานการณ์การก้าวสู่ตำแหน่งของการเป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี หรือเป็นพระชายาอีกองค์หนึ่งของพระมหากษัตริย์ในประเทศไทย เรื่องราวดังกล่าวนอกจากประชาชนคนไทยแล้ว ในสื่อต่างประเทศก็ให้ความสนใจ และมีการขยายความถึงในเรื่องของสถาบันกษัตริย์กับการปฏิรูปตนเอง รวมถึงคนไทยในต่างแดนที่เกาะติดสถานการณ์และให้ความสนใจกับพระมหากษัตริย์ไทยเป็นอย่างมาก เรามาดูเพจของอาจารย์สมศักดิ์ เจียมธีรสกุล หนึ่งของคณาจารย์ที่ออกไปอยู่ต่างประเทศ โดยในเพจกล่าวว่า ผมคิดว่าเราต้องพูดเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ สถาบันกษัตริย์จะต้องปฏิรูปตัวเองอย่างไรให้สอดคล้องกับโลกยุคโลกาภิวัตน์สมัยใหม่ เช่นเดียวกับที่สถาบันกษัตริย์อังกฤษ สถาบันกษัตริย์เนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก ลิชเตนสไตน์ ต้องผ่านอะไรมาบ้าง เพื่อปรับตัวเองเข้ากับโลกสมัยใหม่ จุดหนึ่งที่สร้างความสนใจให้กับประชาชนคนไทยก็คือในเรื่องของสถานการณ์ในประเทศทั้งโควิดและสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความสั่นคลอน โดยเฉพาะในปัจจุบันซึ่งมีปัญหาทั้งในแง่ของเศรษฐกิจสังคมการเมือง ที่ส่งผลให้ประชาชนได้รับความยากลำบากในการรับการบริการจากรัฐบาล ส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบทั้งในแง่เศรษฐกิจสังคมการเมือง ซึ่งเป็นปัญหาที่ยากจะแก้ไขเกินที่จะเยียวยา ในสถานการณ์ดังกล่าว ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ในแง่ของการที่พระองค์เดินทางออกต่างประเทศ และกำหนดเวลาเพื่อกลับมาปฏิบัติพระราชภารกิจในประเทศไทยเป็นครั้งคราว โดยเฉพาะสื่อต่างประเทศที่มีการนำเสนอข่าวของพระองค์ท่านพร้อมพระชายาทั้งสองพระองค์ โดยหลายสื่อนำเสนอข่าวของพระองค์ในแง่ลบ ส่งผลให้ประชาชนคนในประเทศไม่พอใจ แต่ก็มีบางสื่อที่กล่าวถึงพระองค์ว่านั่นคือความจริงที่สื่อต่างประเทศนำเสนอ นั่นก็คือส่งผลในแง่ลบ ภาพลบให้กับเชื้อพระวงศ์ อีกแง่มุมหนึ่งคือเรื่องราวของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีที่ตามเสด็จพร้อมกันสามพระองค์ ซึ่งคนไทยทั้งในและต่างประเทศก็มีเสียงสะท้อนออกมาหลายกลุ่ม บ้างก็บอกว่าพระองค์ทำถูกต้องเหมาะสมตามที่พระองค์ต้องการแล้ว แต่บางกลุ่มก็จะมองในแง่ลบว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่เหมาะสม ไม่เป็นไปตามประเพณีไทยที่ดีงาม เสียงสะท้อนดังกล่าวทั้งในและต่างประเทศจะส่งผลให้ราชวงศ์ไทยมีการปรับเปลี่ยนหรือปฏิรูปจริงหรือไม่ เรามาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปค่ะ